กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tticc channel วันนี้มาอยู่เกม Immortal Kingdom นะครับ เกมใหม่ล่าสุดจากค่าย PlayPark นะครับ ดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ ikm.playpark.com นะครับ ก็เปิดตัวเดือนกันยายน นะครับ เป็นเกม MMORPG เก็บเลเวลนะครับ มีค่าพลังนะครับ มีระบบ VIP นะครับ เล่นง่าย ผมเล่น 3 วันเลเวล 200 แล้วนะครับ เล่นง่ายมากนะครับ มีระบบไกด์นำทางเรียกว่าสบายบือสะดือโบเลยทีเดียวเชียว วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำตัวระบบบอสนะครับ บอสในเกมนี้นะครับ ค่อนข้างมีหลายส่วนนะครับ ได้อะไรบ้าง เพื่ออะไร แล้วลงได้กี่วันละกี่ครั้ง เราไปดูกันนะครับ ก็จะมาอยู่ที่แถบขวาบนเนาะบอสเนี่ยมันก็จะมีปุ่มบอสบอสเข้ามาปุ๊บก็จะแบ่งมาเป็นบอสโลก บอสพิเศษ แล้วก็บอสวิญญาณนะครับ มันก็จะค่อยๆปลดไปเรื่อยๆนะบอสวิญญาณรู้สึกจะปลดช้าที่สุด อันแรกสุดก็จะเป็นบอสโลกนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นบอสพิเศษ เดี๋ยวผมจะลงให้ดู แล้วก็มันจะมีค่าพลังเนาะ พอเราลงปุ๊บเนี่ย มันจะเสียตรงนี้ไปด้วย เหมือนมันเป็น energy เป็น G นะครับ พลังงาน นะครับ ตอนนี้ผมเลเวล201 ลงได้ถึงสูงสุดเลเวล190 ในขั้นที่ 2 ขั้นทดสอบเนี่ย มันจะเริ่มที่เลเวล57 นะครับ แล้วก็ขั้นที่ 1 เนี่ย จะเริ่มที่ 100ถึง140 นะครับ แล้วก็ขั้นที่ 2 เนี่ย ยาวไปถึง 150ถึง190 บอสโลกเนี่ย มันจะ ลงกับทีมได้ แล้วก็จะ drop พวกของนะครับ เนี่ย ตามนี้เลยนะครับ drop ของ อ่ะ ลองดูฮะ ไปฮะ ท้าดวลทันทีได้เลย มันก็จะ warp ไปได้เลยนะครับ basic มาก ง่ายมากนะครับกดปุ๊บไปปั๊บไม่ต้องเดินฮะ มันก็จะไปสู้กับบอสเลยนะครับ เนี่ย มันจะไป match ปาร์ตี้ มันจะมีคนอื่นมาด้วยนะ ถ้ามีคนอื่นนะ ตอนนี้ผมอยู่คนเดียวนะครับ ถ้ามีคนอื่นปุ๊บเนี่ย ตรงสรุป damage มันจะมีชื่อคนอื่นด้วย นะครับ บอสตัวนี้ก็เลเวล190นะฮะ190ก็ตีจนกว่าจะตายครับ ไม่ยากครับ มันจะ drop ของให้เรามาเปลี่ยน set item นะครับ ก็ปล่อย auto ยิงได้เลยฮะ เนี่ยเห็นไหมมันจะมีคนอื่นมาแจมด้วย เนี่ยฮะ ตอง double 7ตอง triple 7อย่างเงี้ยเป็นต้นก็จะมาช่วยกันตีเป็นบอสนะครับ อันนี้ใครก็มาจอยได้เลยนะครับ ไม่ limit ชีวิตเป็นร้อยพอตายปุ๊บเดี๋ยวก็จะ drop ของแล้วก็เกิดใหม่ภายในอีก10วินาทีได้เลย นะครับ อันนี้ basic มาก อันนี้คือบอสแบบแรก แบบแรก เรามาดูกันว่าผมจะได้ เซตแดงขั้นที่ 4 ครบเลยไหมเซตแดงขั้นที่ 4 ก็คือนี่ฮะตอนนี้ผมใส่ขั้นที่ 3 อยู่เซตสีแดงนะครับ ผมต้องอัปเกรดละ ลงบอส พวกเนี้ยเพื่อที่จะอัปเกรดไอเทมให้มันเป็นขั้นต่อไปนะครับ เรียบร้อยมันก็จะเก็บของให้อัตโนมัตินะครับเนี่ยเก็บของให้อัตโนมัติ ถ้ายังไม่ครบ นะครับถ้ายังไม่ครบเนี่ยก็สามารถล่าต่อได้นะครับล่าต่อได้จนกว่าจะครบ ไอเทมที่เราต้องการนะ ไอเทมที่เราต้องเนี่ย ขั้นที่ 4ละเห็นไหม ขั้นที่ 4เห็นไหม เราก็ใส่ได้เลยนะถ้ายังไม่ครบก็ล่าต่อครับ เนี่ยเราก็ตีต่อครับ เห็นไหมฮะ ตีต่อ เพราะว่ามันก็ drop ทั้งทุกส่วนนะครับ drop ทุกส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นอาวุธถุงมือ เสื้อผ้ารองเท้าหมวกนะครับ drop ทุกส่วนตอนนี้มันต้องเป็นขั้นที่ 4 ผมใส่ขั้นที่ 3 สีแดงอยู่มันก็จะมีขั้นที่ 4 เสียครั้งละ 16 นะครับเสีย ค่าพลังในการลงครั้งละ 16 วันหนึ่งมันจะมี 110 นะครับ เราก็สามารถลงหาของได้เนี่ย ประมาณหนึ่งนะ เห็นไหมว่ามันจะเป็นขั้นที่ 4 ขั้นที่ 4 คืออุปกรณ์ที่จะ drop จากบอสตัวเนี้ยตั้งผามารเนี่ยขั้นที่ 4 นะครับ ใกล้ตายแล้ว ขอสักหน่อยวะขอเพิ่มสักหน่อยขอครบเลยได้ปะ drop ทุกชิ้นไปเลยเพื่อน ตรงนี้มันก็จะ drop ไอเทมขั้นที่ 4 ทั้งหมดจริงๆมันมีโอกาส drop ของสีแดงด้วยนะ มีโอกาส drop ของสีแดงด้วยแต่ผมไม่ได้นะครับผมไม่ได้ ผมได้ของขั้นที่ 4 แต่เป็นสีทองนะระดับสีทองระดับแดงก็จะเป็นระดับที่ขั้นสุดท้ายนะครับ ระดับ rare สุดทีนี้เราไปดูบอสพิเศษกันนะครับบอสพิเศษเนี่ยต้องเล่นคนเดียว นะครับต้องเล่นคนเดียวท้าทายได้วันละ2ครั้งนะครับ พลังมีค่าบอกอยู่ว่าต้องการเท่าไหร่ 120,000 ตรงนี้คือค่าพลังที่เรามี 540,000 นะครับก็น่าจะสบายๆนะ drop ของเช่นเดียวกันครับขั้นที่ 4 สีแดงนะครับอันนี้เลเวล200ขั้นที่ 5 นะ เลเวล240ขั้นที่ 6 7 8 9 10 ไปเรื่อยๆจนถึงขั้นที่ 22เลเวล950นะครับก็เลเวล 1,000 พอดีไม่ยากครับกดเข้าไปท้าดูได้เลยอันนี้เป็นเราเล่นคนเดียว นะครับเป็นเล่นคนเดียวแล้วก็เจอบอสเลยนะครับ มีโอกาส drop ปีกด้วยแล้ว drop ปีกแล้วก็ drop แส้ที่เอาไว้ขี่สัตว์ขี่นะครับ ค่าพลังเราสูงกว่าที่เขาต้องการประมาณ 5 เท่า ก็จะง่าย ลงคนเดียวไม่ยากครับ น่าจะ drop ได้เยอะอยู่นะ โอ้ ได้แต่สีทองไม่ได้สีแดง ไม่เป็นไร ประมาณเนี้ย อันนี้ก็จะเป็น วันละ2ครั้งนะครับ ลงคนเดียว อันนี้ก็จะเป็นบอสวิญญาณนะครับ บอสวิญญาณต้องรอ refresh นี่ฮะ14 นาที อันเนี้ย เกิดแล้ว
ถึงเวลาของการผจญภัยอันโรแมนติกแล้ว
ลองเข้าไปดูได้เลยครับ มันจะเป็นขั้นที่6ละนะครับ เป็นขั้นที่6 กดท้าดวลได้เลยครับ เลเวลเมื่อกี้260นะ ก็ช่วยกันตีครับ
ตายซะ
จะสังเกตว่ามีคุณเหมียว มาตีก่อนหน้านี้นะครับ เราก็ไปช่วยแจมเขาได้ครับ คล้ายๆกับ บอสโลกเมื่อกี้นะครับ 3% ครับ น่าจะยังได้อยู่
ตายซะ
โจมตีต่อเนื่อง200กว่าครั้งจัดไป เอาละครับใกล้ตายแล้วครับ นี่ฮะ ก็เก็บได้หมดนะได้อะไรมาบ้าง ได้ของทองมาอยู่นะ เกาะรบแต่มันไม่รู้ตรงอาชีพหรือเปล่าก็ของทองมีของส้มของม่วงมี นะครับ ก็คล้ายๆกับ ที่ผ่านมานะ คล้ายๆกับที่ผ่านมา ก็ออกเลยครับ refresh ทุกๆ15นาที นะครับ refresh ทุกๆ15นาทีสำหรับบอส วิญญาณนะครับบอสวิญญาณก็มีหลายตัวเพื่อนๆเนาะวนได้นะครับวนได้เลเวล260ยันไปถึง270นะครับทิ้งท้ายนะครับส่วนตัวผมเล่นอาชีพ Gunner นะครับมีอยู่ 4-5 อาชีพด้วยกันนะครับมี Gunner Dancer นะครับแล้วก็ มี Warrior นะครับมี Assassin แล้วก็มี Wizard เนาะอาชีพก็ประมาณนี้นะครับ5อาชีพ ใครเจอผมก็ทักทายกันได้นะครับชื่อตัวละครทีทิกนะก่อนจะไปนะครับอำลาด้วยการอัญเชิญ กาชาสักหน่อยหนึ่งครับ SSR มาเถอะได้โปรดจิตนักสู้ไป10ที เฮ้ย อะไรเด้ง เฮ้ย SSR มาตัวหนึ่งครับมีสีทองครับจัดไปฮะ เอ้ยได้ตัวใหม่ด้วยมั้งเนี่ยกิ้วแห่งวาด หิมะนะได้มาตัวหนึ่งครับผม เป็นสายธนูนะสาย damage ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกม Immortal Kingdom นะครับดาวน์โหลดได้ในลิงก์ description ด้านล่างเลยเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยขอบพระคุณมากครับผม